สวีดัสสวัสดีคนไทย เชื้อสายไทย แล้วผมก็เชื้อสายไทย วันนี้คนไทยเชื้อสายไทยอย่างผมเนี่ย จะมาสอนคนไทยเชื้อสายไทย ลิ้นพันแล้ว จะมาสอนสร้างแมป ซึ่งอย่างแรก แบบ เข้า Play Store กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกดพิมพ์คำว่า แอป เหมือนเด็กเลย แอปสร้างแมป เห็นไหมแล้วก็กดเข้าไปล้อเล่นล้อเล่น แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ล้อเล่น กดเข้าไปตรงนี้เลยครับล้อเล่นถูกแล้ว ดาวน์โหลดเลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แอปมันจะขึ้นมานะคุณเห็นแล้วใช่ไหมแอปมันขึ้นมากดเข้าไปเลย มันจะหมุนติ้วแบบนี้ครับ นั่นแหละได้แมปแล้วโอเคครับออก <laughs> เห็นคำว่า play ใช่ไหม ข้างล่างคุณเห็นไหมข้างล่างเนี่ยคำว่า build เนี่ย beautiful คุณสร้างแมปเลย Creative now เนี่ย แมปของผมเนี่ย เห็นไหม ลองมาเล่นนะ อย่างแมปผมเนี่ยผมได้สร้างไว้แล้ว กด build ใช่ไหมแล้วก็ Creative now ตรงเนี้ยโอเค แต่ผมสร้างเอาไว้แล้วผมจะให้ดูตัวอย่างนะ ก็มาเล่นของผมได้นะทุกคน แอปนี้นะครับเป็นแอปเอาไว้สำหรับสร้างเกมนะแล้ว ก็จะมีเกมสนุกที่คนอื่นเขาสร้างมาให้พวกเราเล่นมากมาย ก็เล่นกันได้ ก็ ไป ลองเล่นกันเลย เห็นไหม แบบเนี้ย เนี่ย หุ่นยนต์พังแบบเนี้ย ไปเล่นได้นะ ก็แค่นี้นะ บาย กุ๊กกุ๊ก